ถ้าจนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์บนโลกใบนี้มีความจนหลายประเภทที่เป็นอุปสรรคทำให้เราเองหมดกำลังใจและไม่สามารถไปต่อได้ สิ่งแรกเลยคือจนเงิน มีเงินไม่พอใช้ มีเงินไม่พอเลี้ยงดูตัวเอง ครอบครัวและคนรอบข้าง จนที่สอง จนเวลาไม่มีเวลาในชีวิต ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนมีเงินไม่มีเวลาใช้เงิน บางคนมีเวลาแต่ไม่มีเงินใช้ บางคนไม่มีเวลาและก็ไม่มีเงิน แต่คนส่วนใหญ่จะโทษว่าตัวเองจนโอกาส จึงทำให้ตัวเองโทษกับโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ดูให้ดีนะครับ บางคนบ่นว่า ตัวเราเองก็ขยันแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จทักที เราต้องดูด้วยว่า และเราต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่ขยัน แต่ว่าคนที่ขยันทุกคนไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ ที่เขาบอกว่าขยันผิดที่ทำกี่ปีก็ไม่มีวันเจริญ หรือไม่มีวันประสบความสำเร็จนั่นเอง ดังนั้นจนโอกาสหลายคนที่มีโอกาสเข้ามาก็ปฏิเสธ ที่เขาเรียกว่าจนความคิดจนทัศนคติ คิดดูถูกตัวเอง คิดลบ คิดแต่สิ่งที่ไม่ดีและไม่มีประโยชน์ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีพลังและก้าวไปต่อได้ จนเงิน จนเวลา จนโอกาสยังพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าจนความคิดไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีแน่นอน เมื่อมีใครมาดูถูกเรา เรายังไม่ชอบเลย และตัวเราเองจะดูถูกตัวเราเองทำไม เมื่อเรามีโอกาส เรายังหายใจอยู่แน่นอน ทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอน ช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวเรากำหนด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ